พี่น้องครับมื้อนี้สิมาทดสอบเบิ่งว่าน้ำผึ้งที่เฮาซื้อไว้ซื้อจากผัวเมียวัยรุ่นสองคนนี้ครับ ที่แรกว่าสิซื้อขวดหนึ่งเพิ่นว่าขายน้ำผึ้งซื้อนมให้ลูกกินเฮาก็เลยสงสารเพิ่นก็เลยเหมาเบิดเลยครับนี่ได้สิบหกขวด ตอนนั้นก็ทดสอบเบื้องต้นแล้วก็เป็นน้ำผึ้งแท้นะครับปัตตานี้ก็มีเวลาว่างเฮาก็จะมาทดสอบอีกรอบหนึ่งว่าน้ำผึ้งที่เฮาซื้อไว้สิบหกขวดนั้น มันแท้หรือปลอม มาเบิ่งครับบัดตอนนี้ว่ามันแท้หรือปลอมครับเฮาสิทดสอบเปรียบเทียบกับน้ำผึ้งแท้เนาะครับนี่ครับน้ำผึ้งแท้ครับหยอดลงไปในทิชชู่ถ้าน้ำผึ้งแท้แบบนี้ครับมันสิบ่ซึมลงทิชชู่ครับเนี่ยมันสิจับก้อนกันบัดตานี้มาเบิ่งน้ำผึ้งที่ผสมน้ำครับเทลงไปในทิชชู่สิเป็นจังไดครับเทลงไปนี่ครับก็ซึมไปทันทีแล้วครับซึมไปเลยนี่ครับแบบนี้ครับบัดตานี้ก็ได้เวลาที่จะทดสอบน้ำผึ้งที่เราซื้อไว้แล้วครับสิบหกขวดครับแท้หรือปลอมปั๊มพัมพัมพัมนี่หยอดลงไปแล้วครับโอ้โอ้ไม่ซึมครับบ่ซึมครับพี่น้องบ่ซึม <laughs> เป็นของแท้โอ้ อีกวิธีหนึ่งครับเอามาละลายน้ำแบบนี้ ถ้าน้ำผึ้งปลอมมันก็สิกลืนไปกับน้ำเลยครับถ้าน้ำผึ้งแท้มันก็สิมีลายรังผึ้งแบบนี้ครับนี่มันอาจจะบ่ชัดปานใดครับเห็นบ่ครับมีลายรังผึ้งอยู่ สรุปที่เฮาซื้อไว้สิบหกขวดกับของแท้ครับ